สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นสินค้าง่ายๆ ที่เพื่อนๆ ยังไม่ต้องลงทุนก็ได้สำหรับ อันนี้พูดกันตรงๆนะ ส่วนใหญ่คนที่ไม่กล้าลงทุนเนี่ยจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมอยู่ตรงนี้มานะครับ เพื่อนๆที่มา เรียนหรือสนใจโทรมาคุยเนี่ยนะครับ จากสอบถามเนี่ยส่วนใหญ่นะ คนที่ไม่กล้าลงทุนก็คือจะเป็นพนักงานประจำอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ เริ่มเลยดีกว่านะครับ ก็ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ แล้วก็สอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรก็ถามได้ตลอดนะครับผม อ่ะ เริ่มเลยนะฮะ อ๋อ สแกน QR code ได้นะครับ หากสนใจเรียนอยากมีรายได้เสริมนะครับ QR code ตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่ 2 จะเป็นกลุ่มรับข่าวสารนะครับ รับคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ อ่ะ ไปที่รูปดีกว่า สินค้าตัวนี้นะฮะ มี 2 ชิ้นนะครับในตัวเดียวเลยนะ ชิ้นแรกเนี่ยผมเจอจับได้ที่ ราคาประมาณเกือบ900 800 กว่าบาทนะครับแล้วก็ขายมาแล้ว 15 โซ เฮ้ย 800 ก็โอเคนะ แล้วก็ตามภาพเลยครับ ต้นทุนนะฮะ นี่คือต้นทุนชัดเจนนะครับกำไรอยู่นะฮะ หักค่าขนส่งไปแล้วดูยังไงก็ หรือ เอ้ย ชิ้นนี้ไม่ใช่ 800 ป่ะ อ๋อ ดูนะข้างหน้ามัน 19 นะครับ แต่ข้างในมัน คือจริงๆมันมีหลายไซส์อ่ะ เอาเป็นว่ามันหลายไซส์นะครับ จริงๆขายได้ 800 กว่าบาทนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับ ในการขาย eBay สามารถ variation นะฮะ ขายได้หลายราคาได้หลายไซส์ได้นะครับ ส่วนเฉลยเดี๋ยววางไว้ก่อนนะฮะ กลัวลืมนะฮะ แล้วก็ชิ้นนี้ผมก็เลยเอาไปลองทดลองดูว่า เฮ้ย มันมีคน search จริงไม่จริง สรุปมีจริงครับ ฝรั่ง search จริงครับ แล้วก็ไปดูใน Keyword Planner นะครับ ตลาดนี้อาจจะเล็กไปหน่อยแต่มันไม่ต้องลงทุนนะครับนี่ดูกันสดๆเลยใน Keyword Planner นะครับ เมื่อประมาณ 2006 แล้วครับ ฝรั่งรู้จักแค่ประมาณ 1,000 กว่าคนนะ มีการ search น้อยมากในแต่ละเดือนนะครับ แต่มันก็โตขึ้นเรื่อยๆในบางเดือน peak ถึง 3,400 เลยนะครับ แต่สินค้าหนึ่งไม่ได้มี keyword เดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการค้นหาจะมากกว่านี้มากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ล่าสุดก็ 3,000 2,000 ก็โอเคเลยนะฮะ มีการค้นหาที่อาจจะไม่มากเป็นหลักหมื่นนะฮะ แต่ว่ามันเป็นของไทยที่ ฝรั่งมาค้นหาสำหรับผมโอเค แล้วก็ในตลาด eBay นะครับ ในช่วงประมาณ 2 เดือนกว่าๆขายได้100กว่าชิ้น แต่ประเด็นสำคัญคืออ่ะถ้าเพื่อนๆแบบเอ้ยตลาดมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ ก็โพสต์ไปก่อนได้ไหมแล้วก็ หรือถ้าที่บ้านมีก็เอามาถ่าย ขายได้ก็ไปซื้อเซเว่นแค่นั้นเอง กำไรมันผมว่ามันโอเคนะจริงๆนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเลยนะอันนี้อีก user หนึ่งนะครับมาขายได้ถึง 49.99 ดอลลาร์ตีไปเลย 1,500 บาท ขายไปแล้ว2ชุด อยู่เมืองเชียงนะฮะไม่รู้เชียงไหนนะฮะ 1,500 โอ้โห กำไรนะฮะต้นทุนแค่ชิ้นละ29 บาท30 บาทนะครับ ขายอย่างนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับและเพื่อนๆครับขาย eBay ยุคโควิดนะครับผมบอกแล้วนะ ขายเอามันไม่เอานะครับเราต้องขายเป็นกำไรอย่างที่ล่าสุดเพื่อนเราลงชิ้นแรกขายได้50 เหรียญก็ตก 1,500 นะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆจำไว้อย่างสม่ำเสมอเลยนะฮะลงอย่างสม่ำเสมอวันก่อนที่เมื่อวานเลยไม่ใช่วันก่อนมีเพื่อนมาโพสต์ไงไม่โพสต์7วันเป็นไงพอไม่โพสต์7วันยอดตกเลยนะครับ สิ่งสำคัญครับโพสต์ทุกวันนะตั้งใจหน่อยนะครับมีงานประจำแค่จริงๆอะโพสต์อะ5นาที10นาทีก็โพสต์เสร็จแล้วครับวันไหนว่างๆเตรียมข้อมูลสินค้าเก็บสต็อกเอาไว้ก็ได้แต่ไม่ต้องเก็บไล่โพสต์หมดนะครับและดูอย่างพี่สอนครับตั้งใจทำครับลงทุกวันวันละ 1-3 ชิ้นครับ นี่ยอดขายนะฮะแต่กำไรเน็ตออกมาล่าสุดนะครับ30วันล่าสุดของเดือนที่แล้วนะครับ 33,000 บาทตั้งใจแค่3เดือนเอง มนุษย์ยุคนี้นะจบเรียนจบมาทำงานประจำเรียนมา4ปีนะครับสตาร์ทเงินเดือน 12,000 15,000 ต้องทำงานอีกกี่ปีครับจะได้เงินเดือนเดือนละ 33,000 เดือนที่2กำไรแกประมาณ 22,000 23,000 ประมาณนั้นแล้วพอแกลงเรื่อยๆของมันเพิ่มมากขึ้นในร้านเรื่อยๆกำไรแกขึ้นมา 33,000 แค่เดือนที่3เองแล้วแกก็ยังตั้งใจลงทุกวัน เดี๋ยวเดือนหน้ามาคุยกันครับแกจะแตะ 40,000 แต่นั่นแหละมันสินค้าทั่วไปสินค้านี่แหละแต่มันจะมีเทคนิคครับเทคนิคให้มันขายได้กำไรด้วยจากยอด 260,000 แต่จริงๆไอ้นี่มัน2เดือนนะแต่เฉลี่ยแล้วกำไรจากเดือนล่าสุดเนี่ยประมาณ 33,000 นะครับตกคือเดือนนึงเดือนล่าสุดแกกำไรน่าจะประมาณสัก 140,000 150,000 อะไรประมาณนี้นะครับ เอาไม่สิย้อนได้ 33,000 ใช่ไหม 33,000 ยอดขายแกเอาเดือนล่าสุดนะหาร22คูณ100 150,000จริงด้วย นะครับ260,000นี่มันคือยอด2เดือนนะครับ 150,000แล้วก็เดือนก่อนลบ 260,000 เดือนก่อนแกหาได้ประมาณ 110,000 เอง แล้วก็ก้าวกระโดดจาก 110,000 ในเดือนต่อมาหลังจากที่แกลงสินค้าเห็นไหมแต่อีกนิดนึงนะไม่ใช่ลงมั่วนะ เราต้องวิเคราะห์หาสินค้าที่ขายได้จริงๆนะครับ วิเคราะห์ keyword แล้วก็ต้องตั้งใจลง แล้วก็บวกเทคนิคขายแพงด้วยนะครับ สบายใจไปอ่ะขอเฉลยได้นะครับ คลิปนี้นะครับ สินค้า 2 ตัวเลยนะ จัดให้นะครับผม ที่โค้ดไหนเนี่ย อ่ะ โค้ด U303 พูดผิด U03112020A1 นะครับ อ่ะ oatonline.com นะครับ ด้าน QR code 2 ตัวแรกนะฮะ สนใจเรียนนะครับ แล้วก็อันที่ 2 เข้ากลุ่มฟรีนะฮะ รับข่าวสารนะครับ หรือที่หน้าเว็บไซต์ Oat Online ก็จะมีเพิ่มเพื่อนหรือ @oatonline ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งช่องของ Oat Online ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆ แล้วก็เวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะเตือน YouTube ให้กับเพื่อนๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี